สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เรื่องความร่วมมือล่าสุดในการสู้กับมิจฉาชีพ คือแคมเปญบิลบอร์ดของ Whoscall ที่จับมือกับคุณหนุ่มกรรชัยนะครับ เราจะมาเจาะลึกกันดูว่าเออกลยุทธ์เบื้องหลังเขาเป็นยังไง และอะไรที่ทำให้มันพิเศษน่าสนใจครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ กับการเอาเอ่อเทคโนโลยีอย่างแอป Whoscall มาผสมผสานกับพลังของคนดัง แล้วก็สื่อดั้งเดิมอย่างป้ายบิลบอร์ดด้วย เพื่อสร้างการรับรู้เรื่องกลโกงในวงกว้างมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ มาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ตัวแคมเปญเนี่ยเขาใช้แนวคิดหลักว่า รู้ทันทุกมิตร เปิดโปงทุกมุก จุดเด่นก็คือภาพคุณหนุ่มกรรชัย กับท่าประจำตัวเขาเลยท่าดูออกที่คนคุ้นๆกันอยู่แล้ว พร้อมกับข้อความที่ชัดเจนว่า ถ้าเราดูออกมิจฉาชีพก็ทำอะไรเราไม่ได้ อืม ดูตรงไปตรงมาดีนะครับ พยายามสร้างความมั่นใจให้คน
ใช่ค่ะ การเลือกคุณหนุ่มกรรชัยนี่เอ่อถือว่าฉลาดมากนะคะ เพราะว่าภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยมันผูกกับการเปิดโปงความจริงอยู่แล้วทำให้ข้อความมันดูมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลย ไม่ใช่แค่โฆษณาแต่เหมือนเป็นคำเตือนจากคนที่น่าเชื่อถือจริง ๆ นะคะ
ครับครับ
ส่วนถ้าดูออกอันนั้นก็แบบว่ากลายเป็นภาพจำไปแล้ว สื่อสารได้ทันทีเลยไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเลยค่ะ
จริงครับ แล้ววิธีที่เขาใช้บิลบอร์ดนี่ก็น่าสนใจนะครับ คือไม่ใช่แค่ตั้งไว้ตามเมืองใหญ่ ๆ อย่างเดียว แต่เขากระจายไปตามเส้นทางหลัก หรือแม้แต่ในชุมชนเลยทำให้เหมือนเป็นเอ่อจุดเตือนภัยที่มันแทรกอยู่ในชีวิตประจำวันเราเลย
อ๋อค่ะค่ะ แนวคิดจุดเตือนภัยที่กระจายตัวแบบนี้นี่น่าสนใจนะคะ มันมีผลทางจิตวิทยาอยู่เหมือนกัน คือการที่เราเห็นข้อความเตือนซ้ำๆในสภาพแวดล้อมที่เราคุ้นเคยเนี่ย บางทีมันอาจจะช่วยยกระดับความระมัดระวังของเราขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ
อ๋อครับ
มันเปลี่ยนจากการเตือนภัยที่ดูเป็นเรื่องไกลตัว ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อทัศนียภาพประจำวันไปเลย
ครับผม อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าเด่นมาก ๆ เลยคือการปรับข้อความบนป้ายให้เป็นภาษาถิ่นด้วย มีทั้งเหนือ อีสาน ใต้ กลาง ครบเลย อันนี้ดูเหมือนการลงทุนลงแรงที่แบบว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ การใช้ภาษาถิ่นเนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย มันสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมากๆ มันไม่ใช่แค่การแปลเฉยๆนะคะ แต่มันเป็นการแสดงความเข้าใจ แล้วก็ให้เกียรติอัตลักษณ์ของท้องถิ่นนั้นๆทำให้สารที่ต้องการจะสื่อเนี่ยมันเข้าถึงใจคนในพื้นที่ได้ดีกว่าการใช้แค่ภาษากลางอย่างเดียวเยอะเลยค่ะ
อืม ครับ
มันรู้สึกเหมือนเอ่อเพื่อนมาเตือนคนกันเองมาบอกกันนะคะ
นั่นสิครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ทาง Whoscall เขาบอกว่าเป้าหมายจริง ๆ มันใหญ่กว่าแค่การโปรโมทแอป แต่เหมือนเป็นภารกิจเลย ที่จะปกป้องคนไทยจากกลโกงที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ เดี๋ยวนี้ แล้วก็อยากให้คนมีเครื่องมือ มีความรู้ในการป้องกันตัวเองด้วย
ค่ะ การวางกรอบแคมเปญให้เป็นเหมือนภารกิจเพื่อสังคมแบบนี้เนี่ย ก็ถือเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดนะคะ มันสร้างผลกระทบได้สองทางเลย หนึ่ง คือช่วยเสริมภาพลักษณ์แบรนด์ให้ดูน่าเชื่อถือมีความรับผิดชอบต่อสังคม
ครับ
สอง ก็คือมันกระตุ้นให้คนเห็นความจำเป็นของการป้องกันตัวเองมากขึ้น ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็นำไปสู่การใช้งานแอปพลิเคชันที่เป็นทางออกที่เขาเสนอนั่นแหละค่ะ
สรุปแล้วก็คือเป็นการผสมผสานองค์ประกอบต่างๆ ได้อย่างน่าสนใจมาก ทั้งการเลือกใช้บุคคลที่ใช่ ข้อความที่คมชัด แล้วก็กลยุทธ์การสื่อสารที่เข้าถึงท้องถิ่นจริง ๆ ผ่านสื่อที่ทรงพลังอย่างบิลบอร์ด เพื่อสร้างเหมือนกับเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ต่อภัยมิจฉาชีพในวงกว้างขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่านอกจากเรื่องการเตือนภัยผ่านบิลบอร์ดหรือแอปแล้วเนี่ยไอการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจในระดับชุมชน ผ่านการสื่อสารที่มองเห็นได้ชัดๆ แบบนี้ แล้วก็ปรับให้เข้ากับท้องถิ่นด้วยเนี่ย มันจะมีบทบาทสำคัญแค่ไหน ในการช่วยให้สังคมโดยรวมของเรา สามารถรับมือกับข้อมูลข่าวสาร ทั้งจริง ทั้งปลอมที่มันท่วมท้นอยู่ในยุคดิจิทัลนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในอนาคตค่ะ